หนึ่งในปัญหาเร่งด่วนของการศึกษาไทยคือปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ซึ่งไม่เพียงส่งผลกระทบต่อกระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียนทําให้ผลสมัมฤทธิ์การศึกษาต่ําลงเด็กออกกลางคันย่างส่งผลต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ต้องอาศัยทักษะการคิดวิเคราะห์เพื่อนําความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงภาษาจึงไม่ใช่แค่เป้าหมายในตัวเองแต่เป็นเครื่องมือ ไปสู่การรู้จักตัวเองและคนรอบข้างนำมาซึ่งการยอมรับความแตกต่างตามอัตลักษณ์ของผู้อื่นด้วยดังเช่นเด็กชายขอบในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทยที่ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพบว่ามีโรงเรียนจำนวน90แห่งที่ใช้ภาษาในชีวิตประจำวันเป็นภาษาชาติพันธุ์ภาษาแม่ภาษาบ้านกว่า30ภาษา บางโรงเรียนมีการใช้ภาษาที่แตกต่างกันถึง3ภาษาในพื้นที่แนวชายแดน30จังหวัด45เขตพื้นที่ทั่วประเทศเมื่อเด็กชายขอบเข้ามาเรียนในระบบซึ่งใช้ภาษาไทยและครูผู้สอนก็ใช้ภาษาไทยเป็นหลักในกระบวนการสอนกลายเป็นข้อจำกัดในการเรียนรู้ของเด็กกลุ่มนี้จึงเป็นที่มาของการคิดค้นนวัตกรรมทวิภาษาเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ ของเด็กชาติพันธุ์ใจเยกจาร้อ้ยค่ะทวิภาษาในความหมายของเราคือว่าให้เด็กเรียนรู้ด้วยภาษาที่เด็กคุ้นเคยที่สุดสมมติว่าเป็นเด็กกะเรียงหรือเด็กมอนเด็กมงเขาก็ต้องเรียนรู้วิชาต่างๆหรือถ้าเป็นอนุบาลก็จัดประสบการณ์การเรียนการสอนเนี่ยก็แล้วแต่ให้เด็กแต่ใช้ภาษาท้องถิ่นซึ่งเรียนทุกอย่างมันเด็กอนุบาลแต่ว่าใช้ตัวภาษาท้องถิ่นเป็นตัวหลัก ในการที่จะช่วยเขาในการที่จะเข้าใจเราเน้นมากเลยค่ะพัฒนาทักษะการคิดในระดับสูงโรงเรียนบ้านพุยอำเภอหอดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนกะเหลี่ยงโปในอดีตก็ประสบปัญหาเด็กมีผลสำล์ทางการศึกษาต่ำกว่าเกณฑ์เด็กทยอยหลุดจากระบบการศึกษา เด็กที่นี่ร้อเปเซ็น์เป็นชนเผ่าใช้ภาษาท้องถิ่นในการสื่อสารในชีวิตประจำวันการสอนเด็กบนดอยเนาะที่เราเคยประสบมาคือยากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ภาษาเดียวกันมันน่าจะพลาดตรงขั้นตอนการสอนวิธีการสอนการใช้สื่อมันรวมทั้งหมดเลยค่ะมันน่าจะพลาดตรงขั้นตอนนั้นที่นี่ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่อง ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยโดยนำภาษาท้องถิ่นร่วมจัดการเรียนรู้รวมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานการเรียนการสอนแบบทวิภาษาคือการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยโดยนำภาษาท้องถิ่นมาร่วมจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กท้องถิ่นที่ไม่ได้พูดภาษาไทยมาก่อนโดยกระบวนการเรียนการสอนจะมีครูท้องถิ่นเข้ามาช่วยครูไทยอีกแรงหนึ่ง 1ห,ห้องเรียนจึงมีครูสองคนคือครูไทยและครูท้องถิ่นะนะคะอาานีนะะ้ลูกวัวน,นะคะนะคะภาษาไทยเขยนแบบนี้นะคะฟังพูดอ่านเขียนคือแกนของการเรียนรู้เริ่มเรียนตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึงประถมศึกษาปีที่3ามบนฐานที่ว่าสอนให้เด็กรู้จักคิดรู้จักเชื่อมโยงเรียนด้วยความสนุกเรียนรู้ตามธรรมชาติ จากง่ายไปสู่ยากผ่านวิธีการและเครื่องมือต่างๆอันหลากหลายเป็นระบบเป็นขั้นตอนซึ่งครูไทยและครูท้องถิ่นต่างช่วยกันสอนช่วยกันเชื่อมโยงเริ่มที่ชั้นอนุบาลใช้ทั้งสองภาษาเป็นสื่อในการเรียนการสอนเริ่มต้นจากใช้ภาษาถิ่นอันเป็นภาษาเดียวกับเด็กคือภาษากะเหรี่ยง สอนในชั้นอนุบาลหนึ่งก่อนแล้วค่อยๆเข้าสู่การเรียนในภาษาไทยเริ่มจากทักษะการฟังและการพูดเพื่อให้เด็กเรียนรู้คำและความหมายโยงไปถึงรู้จักคำในภาษาไทยเพื่อเป็นฐานในการเรียนรู้ทักษะการอ่านและการเขียนในกระบวนการและขัน้นตอนการสอนในชั้นอนุบาลจะเน้นทัษกษะการฟังและการใช้ภาษากระตุ้นให้เด็กคิด จินตนาการได้ดีขึ้นและก็ฝึกให้เด็กรู้จักคิดนำไปสู่ทักษะการคิดระดับศูนย์ต่อไปคิดวิเคราะห์ได้จากนั้นการเรียนรู้สองภาษาตั้งแต่อนุบาล2ถึงประถมศึกษาปีที่3มมีการสอนแบบสนับสนุนเกื้อกูลกัน,กนอัตราส่วนการใช้ภาษาท้องถิ่นกับภาษาไทยจะผกผันไปตามฐานการเรียนรู้ภาษาและชั้นเรียนที่สูงขึ้นจนทักษะทางภาษา ฟังพูดอ่านเขียนใกลเคียงกับเด็กที่ใช้ภาษาไทยทั่วไปคือเราต้องการให้เขามีเขาเรียกคลังศัพท์ความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ภาษาไทยประโยคต่างๆนี่ให้มีอยู่ในหัวมากพอพอเขาเรียนอ่านเขียนภาษาไทยปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าเขาโยงได้ นั้นทวิภาษาในความหมายเขาเีนทักษะการคิดมาในเรื่องของภาษาคือเรียนรู้ตัวใช้อ่านเขียนภาษาเขาก่อนเพื่อเชื่อมโยงไม่ยากเกินไปทําไม่อยากเรียนและเมื่อได้ระดับคําศัพท์พอสมควรเราถึงจะให้เรียนอ่านเขียนภาษาไทยโดยภูมิปัญญาท้องถิ่นวัฒนธรรมประเพณีสิ่งแวดล้อมต่างๆในชุมชนใกล้ตัวเด็กจะถูกประยุกต์ใช้เป็นเนื้อหาในการเรียนการสอนเริ่มตั้งแต่ระดับอนุบาล โดยมีครูไทยและครูท้องถิ่นช่วยกันเตรียมการสอนทั้งหมดผ่านการฝึกอบรมวิธีการสอนแบบทวิภาษาจากมูล,ลนิธิภาษา,าศาสตร์ประยุกต์โดยอิงกับมาตรฐานหลักสูตรปฐรมวัยและหลักสูตรการศึกษาของชาติโดยกิจกรรมและแผนการสอนจะสอดคล้องกับเด็กในแต่ละชั้น อย่างเช่นหลักสูตรเราก็จะเอามาประสานกับของเราแล้วก็มันจะแยกตรงแผนค่ะแผนนี้เราคือจะต้องเอาวัฒนธรรมของที่นี่แล้วก็วิถีชีวิตของที่นี่เข้าควบคู่กันด้วยเพื่อที่จะให้เด็กเรียนรู้ไปเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะเราได้เรียนรู้ว่าเออทวิภาษาเนี่ยสามารถที่จะนำพาเด็กของเราที่เป็นชนเผ่าที่ใช้ภาษาท้องถิ่นในชีวิตประจําวันเนี่ยไปสู่เป้าหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเป้าหมายของการ จัดกระบวนการเรียนรู้ได้การมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นแนวทางสำคัญการทำให้ชุมชนรู้เข้าใจพร้อมให้การช่วยเหลือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องดาเนินการควบคู่กันตอนแรกที่มูลนิธิเข้ามาใหม่ก็ชาวบ้านไม่ค่อยเข้าใจครับเขาว่าทําไมอัสษรภาษาเกลียนให้กับเด็ก แต่ว่าพอสอนไปลแล้วก็เห็นถึงเด็ดเนาะเด็ดมีการพัฒนามากขึ้นถ้าเปรียบเทียบกับผมที่เป็นเด็กเนาก็ไม่มีความกล้าเท่าไหร่ครับเพราะว่าการสื่อสารกับครูก็ไม่ค่อยได้แล้วก็ไม่รู้เรื่องแบบนี้ครับก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเด็ดมาเรียนตรงนี้เห็นชาติเจจากที่หนเนี่ยเด็ดสน,นุกกันในการเรียน เพราะว่าบัญชีเราสองเขาใช้ภาษาของตัวเนี่ยเด็กเขาจะมีความมั่นใจในการสื่อสารกับคุณครูและจะมีการถามตอบแล้วทําให้เด็กมีความมั่นใจในตัวเองอย่างที่สองเห็นชัดเจนว่าเด็กสามารถใช้ภาษากลเลอร์โปผู้ออกมาแล้วก็สื่อออกมาเป็นภาษาไทายได้อันนี้เห็นชัดเจนในการเขียนเช่นเดียวกับที่นี่พื้นที่ชายขอบฝั่งตะวันตกของไทยชุมชนมอนอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีโรงเรียนวัดวังวิเวาการามเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่3เด็กส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นลูกหลานชาวมอญเด็กที่นี่ประสบปัญหาด้านผลสมริท์ทางการศึกษาเนื่องจากเด็กพูดอ่านเขียนภาษาไทยไม่คล่องอันเนื่องมาจากหลักสูตรที่เรียนเป็นภาษาไทยการจัดการศึกษาแบบทวีภาษา จึงเป็นเครื่องมือสำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็กที่นี่เช่นกันรูปแบบการเรียนการสอนมีครูไทยประกบคู่ครูมอนแบ่งสัดส่วนการเรียนทั้งภาษาท้องถิ่นและภาษาไทยบทบาทของภาษาท้องถิน่นภาษามอนและภาษาไทยถูกปรับสัดส่วนตามระดับชั้นส่วนวิธีการนั้นยึดหลัก การเรียนจากสิ่งที่รู้ไปยังสิ่งที่ไม่รู้เพื่อให้เด็กมีฐานภาษาที่มั่นคงเข้าใจเนื้อหาภาษาถิ่นและรู้จักอีกภาษาหนึ่งได้เริ่มจากการใช้ภาษาแม่ประกบคู่กับภาษากลางและลดหลั่นไปทีละขั้นอย่างเหมาะสมจนกระทั่งชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จะเป็นการเรียนการสอน,สนที่ใช้ภาษาไทยเต็มรูปแบบขอบอกมอให้เพื่อนๆด้วยค่ะเพื่อนๆเก่งมากะคะที่เรีแบบระดับมีการย้อนไปตอนเด็กๆที่เราเรียนนะ,ะ <ๆ S 2> ๆๆน,นะคะ <ๆ S 2> ก็รู้สึกว่ากลัวกลัวครูครูดูอะไรเงี้ยคุยกับเราก็ไม่รู้เรื่องในฐานะสิทธิ์เก่าแล้วก็ได้มาเป็นครูก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาพัฒนาในกระบวนการเรียนการสอนซึ่งมันเป็นปัญหา ตั้งแต่ก่อนอยู่แล้วอะค่ะแล้วมีกระบวนการตรงนี้มาเหมือนเติมเต็มให้เราอะมาแก้ไขปัญหาที่เราแก้ไม่ได้อะค่ะมาแก้ก็รู้สึกดีใจเมื่อมีคุณครูท้องถิ่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าพูดสื่อสารอย่างเดียวเราทราบถึงเด็กว่าเด็กมีความสุขในการเรียนเด็กเขาได้อยู่กับภาษาของเขาเด็กเกิดความไว้วางใจกับคุณครูผู้สอนทั้งสองท่านเด็กก็มีความสุขผู้ปกครองก็ไว้ใจ เมื่อกำแพงทางภาษาได้ถูกทลายลงแทนที่ด้วยความสนุกความสุขจากการเรียนรู้ปัจจุบันดเด็กที่ร่วมโครงการรุ่นแรกเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4แล้วในระดับอนุบาลเนี่ยเด็กของเราเนี่ยมีพัฒนาการดีมากนะครับสำหรับปหนปอสองป3นั้นดีนะฮะ ในการทำการเรียนการสอนแต่ละชั้นนั้นพอจบปีก,นนการศึกษานั้นก็ต้องมีการเอาผลนั้นมาดูแล้วก็มาปรับปรุงแผนการสอนตือการเรียนการสอนนะฮะอยู่ตลอดเวลาครับตอนแรกก็ต้องพยายามอะค่ะคือมันยังไม่ค่อยได้ก็เลยต้องพยายามต่อจนกว่าจะได้ครูก็พยายามสอนเหมือนกันค่ะทั้งครูมอและครูไทยก็พยายามเราพยายามสอนเราอย่างเต็มที่ จะบอกว่าโรงเรียนเราก็ดีเหมือนกันนะคะโรงเรียนเราก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าแนวโน้มพัฒนาการของเด็กจะมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่ปัญหาด้านบุคลากรที่ไม่เพียงพอก็เป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไขข้อจำกัดน,นะคะที่นี่เราจะมีปัญหาเรื่องครูนะคะครูท้องถิ่นกับครูไทยทั้งสองสองฝ่ายเลยะคะ่ะอย่างครูท้องถิ่นเนี่ยเราเปลี่ยนบ่อยมาก พออยู่ได้ไปสักพักถ้าได้งานดีกว่าเขาก็ไปเราก็เสียายมากเพราะว่าเขาไปอบรมบางคนสอนมา2ปี3ปีเขาก็เริ่มเก่งสําหรับครูไทยเขาทดลองงานอยู่2ปีเป็นครูผู้ช่วยนะพอถึง2ปีปุ๊บเขามีโอกาสย้ายเขาก็เขียนย้ายเลยบ้านพุยตอนนี้มันคือมีแต่ครูผู้ช่วยคะ่ะพี่คิดว่าระยะยาวเนี่ยต้องมองไปอีกว่าใครในท้องถิ่นอีกที่ที่เรียนครูอยู่หรือว่ากําลังจะเรียนครูเนี่ยเราก็มองเป้าหมายว่า เขาได้ไหมที่จะกลับมาท,ที่ท้องถิ่นของเขาเพื่อจะกลับมาเป็นครูแต่ว่าด้วยการบรรจุครอบรับเป็นข้าราชการครูมันล็อกสเปคไม่ได้ว่าจะต้องเอาคนนั้นคนนี้ยังไงค่ะทำให้อันนี้ยังไม่เกิดตรงนี้มันจะต้องถ,ถูกแก้ไขซะก่อนอะ่ะมันถึงจะแก้ในระยะยาวได้เพราะภาษาเป็นสิ่งเชื่อมให้เด็กได้รู้จักตัวเองรู้จักอัตลักษณ์ท้องถิน่น หมายของการรู้ภาษาจึงไม่ใช่แค่เพียงการอ่านออกเขียนได้แต่ภาษานั้นเป็นเครื่องมือที่ส่งเสริมให้เด็กรู้จักตนเองและรู้จักผู้อื่นในสังคมแห่งการเรียนรู้การเรียนทวิภาษาจึงมีเป้าหมายที่ใช้ภาษาแม่หรือภาษาถิ่นเป็นพื้นฐานและเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การเรียนรู้ภาษาไทยขณะเดียวกันก็จะทำให้เด็กคงความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองได้ ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมซึ่งบางครั้งเราลืมไปว่าเรามีพี่น้องที่ต่างชาติพันธุ์ต่างศาสนาแต่เป็นคนไทยด้วยกันฉะนั้นการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมทวิภาษาเบื้องหลังคือเราได้เรียนรู้ความต่างในเรื่องพหุวัฒนธรรมจากเพื่อนร่วมชาติ